เมย์ พิชญ์นาฏเผยฤกษ์แต่งพร้อมรายชื่อเพื่อนเจ้าสาว สิบสอง คนรวมตัวท็อปของวงการบันเทิง เมย์ พิชญ์นาฏเปิดใจหลังเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิง พร้อมเผยเพื่อนเจ้าสาวตัวท็อปทั้งหมด สิบสอง คนจากทั้งหมด ยี่สิบสอง คนแถมบอกแต่งปุ๊บมีลูกเลย งานนี้จะเป็นเพราะความเชื่อหรือวิทยาศาสตร์กันแน่โดยเจ้าตัวมาเปิดใจผ่านทางรายการ คุยแซบโชว์ ทางช่องวันสามหนึ่งที่มีหนิงปณิตาและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ย้อนไปกลางเดือนมิถุนายนเป็นบรรยากาศถูกขอแต่งงานแบบงงที่สุดในชีวิต เมย์ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าขอแต่งงานหรือเปล่า พี่หนิงหรือเพื่อนๆทุกคน ถามว่าไปขอกันตอนไหนแทบจะโกรธเราไปแอบขอแล้วไม่บอกหรือเปล่าหรือว่าชวนเพื่อนไม่ครบ มันไม่ได้มีโมเมนต์เหมือนที่คู่อื่นๆที่เขาสวมแหวนคุกเข่าเซอร์ไพรส์กันมันไม่มี เราไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยคือไปทานข้าวกันปกติย้อนหลังวันเกิดแฟนเขาก็ให้ของขวัญปกติทั่วไป แล้วระหว่างเราแกะเขาถามว่าชอบไหมชอบชิ้นไหนที่สุดตั้งแต่เขาให้ที่ไปเที่ยวกันชอบไปที่ไหน ถามหลายคำถามมากถามเยอะมากคำถามสุดท้ายอยากแต่งงานหรือยังเขาพร้อมแล้วนะ แล้วเขาก็พูดของเขาไปคนเดียวเรื่อยๆ มันไม่มีประโยคว่าแต่งงานกันไหมด้วยซ้ำ เขาพูดเองเออเอง จนถ้าเกิดพร้อมเมย์ไปเลือกเลยนะ จะใช้ organize ที่ไหน จนเมย์บอกใจเย็นใจเย็นนะ เราไปปรึกษาพ่อแม่ก่อน เดี๋ยวเมย์ไปถามที่บ้านก่อนว่าที่บ้านเมย์โอเคกับบิ๊กไหม แล้วบิ๊กไปถามพ่อแม่ก่อนว่าโอเคกับเราไหม แล้วเราเอาพ่อแม่มาคุยกันสุดท้ายมันก็จบการทานข้าววันนั้น โดยที่มันไม่ได้มีแหวน ไม่ได้มีแบบเราแต่งงานกันไหมไม่มี ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง เม มันงงพี่หนิงเอาจริงๆตอนแกะของขวัญเห็นแล้วกล่องใหญ่ไม่ได้แหวนอีกแล้วคิดในใจ เพราะเพื่อนทุกคนบอกว่าเมย์ไปเที่ยวประเทศนี้ใส่สีขาว เดี๋ยวเขาต้องขอวันเกิดมาแน่ คือเพื่อนเขาจะบิ้วตลอดตอนวันเกิดดันเป็นโควิดอีกแบบไม่มีแล้วโมเมนต์นี้ ได้ของขวัญเห็นแล้วกล่องใหญ่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แหวนแน่นอนก็ไม่เป็นไรก็แกะไปเรื่อยๆมันงงมันงงมากกว่าจนเขาพูดไปเรื่อยๆจนจบเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือขอแต่งงานหรืออะไรก่อนหน้านี้สักหนึ่งถึงสองปีเมย์เคยถามคุณบิ๊กว่าเราจะคบกันยังไงเราจะแต่งงานกันไหมแต่เขาตอบ เมย์เขาบอกก็ดูกันไปเขาก็ไม่ได้อะไรแบบนั้นให้ไปดูก่อนเรามีอะไรต้องแก้เขามีอะไรต้องแก้เขายังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่ผู้หญิงถามว่าความชัดเจนข้างหน้าคืออะไร แล้วพอผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวดูดูกันไปก่อนจริงๆมันมี feel จึกเหมือนกันนะเมใช่เราก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะคบต่อหรือจะยังไงดีแต่มันก็ไม่ได้คาดหวังแล้วแหละพอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งก็ช่างมันดีกว่าแสดงว่าความรู้สึกดีมันนำหน้าความคาดหวังไปแล้ว เมใช่มันเหมือนกับว่าถ้าเราต้องไปกดดันให้เขามาแต่งงานกับเราแล้วเกิดเขาไม่พร้อมแล้วเขามาบอกเลิกเราเราไม่ได้อยากไปเริ่มใหม่กับคนอื่นเรารู้สึกไม่เป็นไรหรอกก็เป็น feel แฟนไปตลอดชีวิตก็โอเคเคยบอกเขาด้วยซ้ำว่าแค่บอกมาแล้วเขาเหมือนไปคิดอยู่เรารอลุ้นอยู่แล้ววันที่ขอมันไม่มีแหวนเมคือวันนั้นมันงงจริงๆมันจะตลกมากกว่าเฮ้ยนี่คือขอเหรอแล้วแหวนหลักเขารีบพูดเลยแหวนบิ๊กยังไม่มีนะอยากจะถามว่าอยากไปเลือกด้วยกันไหมเพราะว่าเมย์ต้องใส่ไปตลอดชีวิตกลัวจะไม่ถูกใจเขาก็น่ารักแต่เมย์รู้สึกว่าทำไมต้องคิดมากขนาดนั้นเมย์เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์งั้นไปหามาเองเลยเมย์อยากเซอร์ไพรส์บ้างว่าเขาจะให้หน้าตาแบบไหนมาแล้วมาตั้งสติได้ตอนไหนเมย์พี่จำได้ไหมวันที่เราไปกินโอมากาเสะกันวันนั้นคือหลังจากที่เขาคุยเรื่องนี้แป๊บเดียวเองแล้วระหว่างกินเมย์ก็คิดอยู่บอกดีไหมแล้วเมย์ไม่รู้ยังไงอยู่ดีๆกระแตก็หันมาจะแต่งงานหรือยังนี่รีบๆเลยนะแล้วเมย์ก็อึ้งพี่ก็หันมามองด้วยเมย์ก็แบบน่าจะใกล้แล้วนะในใจคืออยากบอกมากแต่ณตอนนั้นเราคิดว่าเราเก็บเป็นความลับก่อนเพราะมันยังไม่มีแหวนเขาเหมือนจะให้แหวนอีกทีจากวันนั้นรู้ตัวว่าเขาขอเป็นเรื่องเป็นราวตอนไหน เมจนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้ขอเป็นเรื่องเป็นราวอ๋ออเขาขอวันที่พ่อแม่เจอกันเขาไม่ได้พูดแต่ผู้ใหญ่คุยกันเรานั่งอยู่ด้วยแล้วมีเพื่อนคุณพ่อที่เป็นเพื่อนทั้งสองฝั่งเขาบอกว่าเนี่ยลูกสาวเขารักกันมาพ่ออนุญาตไหมพ่อก็บอกว่าอนุญาตแล้วคุณแม่ติดอะไรไหมคุณแม่ก็ไม่ติดมันจบเร็วในห้านาทีแล้วเขาก็ไปเมาเรื่องอื่นกันเมย์ก็เลยคิดว่านั่นก็คือการขอแล้วแต่บิ๊กเขานอนไม่หลับนะเขาตื่นเต้นมากนะกับการที่จะต้องไปคุยกับพ่อแม่คุณ เมย์เขามาบอกว่าคืนนั้นเขานอนไม่หลับเลยทั้งคืนซึ่งเมย์ไม่รู้เรื่องตัวเมย์หลับสบายเลยเมย์รู้สึกดีเราชอบอะไรที่เรียบง่ายชัดเจนก็จบแล้วแต่เขาคงตื่นเต้นเขาคงไม่เคยไปขอผู้หญิงหรือเอาผู้ใหญ่มาเจอมันคงเขินเขาน่าจะตื่นเต้นเพราะเขาเตรียมส้มเตรียมอะไรมาใหญ่เลยเห็นว่ามีวลีเด็ดจากคุณพ่อคุณพ่อพูดอะไรกับคุณบิ๊ก เมย์คุณพ่อง่ายๆเลยคือเขาบอกว่าอนุญาตเขามีวิธีอย่างหนึ่งที่ดูบิ๊กมาเขารู้สึกว่าเขาชอบตรงที่เป็นคนใจเย็นมีความเป็นผู้ใหญ่พ่อฝากข้อคิดไว้แล้วกันคนเราคบกันต่างคนต้องมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองที่เราอย่าไปก้าวก่ายว่าเธอต้องเป็นของฉันฉันต้องเป็นของเธอเราเคยเป็นเพื่อนกันยังไงให้คงความเป็นเพื่อนกันด้วยในอนาคตตอนนี้วางเพลเรื่องพิมพ์กาเรียบร้อยหรือยงเมได้เลิกแล้วค่ะวันที่สิบหกธันวาคมเพื่ออ่อนเจ้าสาวตัวท็อประดับประเทศทั้งนั้นมีกี่คนเมนอกวงการสิบคนในวงการสิบสองค่ะเพื่อนเจ้าสาวในวงการก่อนมีใครบ้างเมทุกจะมีมาตอรี่ที่เรารักกันมากๆจริงๆเพื่อนสิบสองคน สามใครแรกเป็นรุ่นพีแล้วกันก็จะมีพี่เอสุภชัยแล้วก็พี่อ้ำพี่เมเฟื่องคือสามคนนี้เจอกันตีใต้แต่เด็กพี่อ้ำชวนยากไหมเมไม่ยากเลยเราโทรไปจะยังไงเรากำลังจะแค่ส่วนเขาโสดโทรไปพี่จะดีใจไหมเมกำลังจะแต่งงานเขาก็ดีใจสิหนิงเขาดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเมมีคำสัญญาไว้กับเขาแล้วก็พี่นะเมของพี่หนิงเราจะเลี้ยงกันตลอดชีวิตถ้าใครโสดแต่ของพี่อ้ำเคยพูดว่าใครแต่งก่อนต้องจ่ายอีกคนแสนหนึ่งพี่เมเฟื่องก็อยู่ในแก๊งพี่อ้ำที่เราเห็นตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนเขาจะพาเราไปร้องคาราโอเกะทำให้เรารู้จักคาราโอเกะส้มตำปูม้ากินอะไรเผ็ดเผ็ดมาจากแก๊งนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เชิงกรุ๊ปทุกคนรู้จักสนิทกันหมดแหละวุ้นเส้นแป้งก็เล่นหนังด้วยกันแล้วตอนนั้นรับละครเรื่องหนึ่งจริงๆเมย์ไม่เคยเล่นละครเรื่องเดียวกับวุ้นเลยนะแต่ว่าวันบวงสรวงมันเป็นค่ายเดียวกันมั้งแล้วเราไปบวงสรวงแล้วเจอเขาตอนนั้นเราอยู่เอแบคเขาอยู่ม.กรุงเทพแต่ความสวยของเขาดังมาถึงม.เราเราได้ยินชื่อคนอะไรวะชื่อวุ้นเส้นพอเราได้เห็นตัวจริงเขาขาวเขาออร่าแล้วเขานายมากเขาเดินมาเมเมบวงสรวงเสร็จเราไปสยามกันไหมเราสนิทกันเร็วมากกระแตครีมที่หนิงเป้ยใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันจนเรามาสนิทกันหมดอีกคนที่ไปสนิทได้ยังไงคือปอยตรีชฎาเมสมัยเด็กๆเพิ่งเข้าผับได้เราก็ไปเที่ยวเจอประจำที่หน้าสองสลึงเมจำได้เลยครั้งแรกที่เจอเขาสวยมากเพิ่งได้จำแหน่งผู้ชายทุกคนจ้องจะจีบเขาเรารู้สึกว่าเขาสวยอยากสนิทด้วยก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยแต่รู้สึกแบบตอนเขาแต่งงานเขาก็คิดถึงเราเราก็พลาดไม่ได้เราก็ต้องเอาเขามาด้วยจริงๆมีเปิ้ลภารดีด้วยที่สนิทกับพี่หนิงไม่ใช่แค่ใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันแต่มันเกิดมาจากปีไก่ เม พี่จำได้ไหม หนิง ตอนงานมั่นหนิงหนิงหาคนที่เกิดปีไก่ไม่ได้ที่จะต้องขึ้นไปส่งตัว ตอนหนิงแต่งงาน เพราะเหมือนดวงมันถูกโฉลกกัน เม เรื่องมันเกิดขึ้นว่าพี่ช่างแต่งหน้าวันนั้นต้องไปแต่งหน้าพี่แนนน้องพี่หนิง แล้วเมย์ก็บอกว่าพี่ตึกแต่งให้เมย์ด้วยเมย์จะไปงานพี่หนิง เขาบอกงั้นเธอมาแต่งที่โรงแรมเลยได้ไหม เพราะฉันแต่งญาติหนิงอยู่ที่นี่เมย์เลยไปนั่งแต่งพอแต่งเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาในห้อง ใครเกิดปีไก่ส่งตัวพี่หนิงหนูก็ยกมือขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาเมย์ไปนั่งข้างพี่หนิงตอนส่งตัว หลังจากนั้นรู้สึกว่าพี่หนิงเขารักเรามากขึ้น ตอนที่ไปขอพี่หนิงมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว ยากไหมกว่าเขาจะตอบตกลง เมย์ไม่ได้คิดว่ายากไม่มีใครไม่ตอบตกลงต่อให้พี่หนิงโกรธหรือเกลียดเมย์อยู่ เมย์ก็คิดว่ามันก็ต้องเป็นแต่จริงๆมีสนิทเกินกว่านี้อีกเยอะ แล้วเมย์จะบอกยังไงบางทีมันมีการตกหล่น เมย์บางทีมันมีความลำบากใจเหมือนกันขอโทษด้วย ถ้าใครงอนจริงๆ เราก็รักทุกคนแต่เดี๋ยวเชิญมา ไม่ต้องห่วงทุกคนที่ได้มางานคือคนที่เรารักทั้งหมด มีอีกหนึ่งคนทาทายัง เม เรารู้จักกันมานานมาก เขาเป็นคนคุยเก่งแล้วเมก็ชอบเขาไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันบ่อย แต่ทุกครั้งที่คุยเรารู้สึกว่าเขาเห็นเราเป็นเพื่อนเรารู้สึกซาบซึ้งจนตอนที่เขาจะแต่งงาน วันก่อนแต่งงานเขาโทรมาหาเมย์เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะแต่งงานแล้วทาทาก็คิดถึงเมย์มางานได้ไหม เราก็ไป เราจำคำพูดเขาไม่ได้ แต่รู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราแต่งงานเราก็จะให้เขามาเป็นด้วย เป็นอีกคนที่ไม่ว่าไปงานแต่งงานจะเป็นคนที่รับช่อดอกไม้ในงานแต่งตลอด รอบบนนี้จะโยนสักกี่ช่อ เม ไม่ใช่ช่อเดียวแน่ๆ แต่ขอคิดก่อนว่ากี่ช่อดีที่กำลังสวย แต่ว่าพี่หนิงมารับได้แล้วนี้ หลายๆคนเข้าใจว่าเมถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว ที่รางรถไฟ เม ไม่ใช่แค่ทำคอนเทนต์วาเลนไทน์แต่ทุกคนคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้งหมดเลย ดาราพอประกาศแต่งงานปุ๊บคนก็สงสัย ท้องหรือเปล่าเม ยังไม่ท้องแต่อยากท้องมากคือแฟนเกิดปีมังกรเมเกิดปีไก่จริงๆดวงเราเสริมกันอยู่แล้ว แต่เขาบอกถ้าได้มังกรอีกตัวเขาเลยอายาหะให้คลอดปีหน้ามันควรจะต้องรีบแล้ว ธรรมชาติไม่น่าทันแล้วเม เมคิดว่าไปหาหมอดีกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปว่าจะรีบแล้ว แต่เมฝากไข่ไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะนัดกันไปตรวจสุขภาพ เห็นว่าพรีเวดดิ้งไม่ใช่เป็นสถานที่บังเอิญ เม คิดอยู่ว่าจริงๆเราควรต้องถ่ายไหมเพราะเรามีรูปเยอะมากแต่ไปถ่ายหน่อยก็ดีเหมือนทำให้ครบแต่จะไปประเทศไหนดีประเทศที่หนูหราก็ไปมาหมดแล้วประเทศที่ลำบากก็ไปมาแล้วก็เลยอยากไปประเทศที่เรายังไม่เคยไปด้วยกันคุยไปคุยมาไปลงที่ภูฏานสตอรี่ที่เราได้ยินมาเขาเคลมว่าประชากรที่อยู่มีความสุขที่สุดเราเลยรู้สึกว่าบางทีความสุขมันคือธรรมชาติความเรียบง่าย